สวัสดีครับ วันนี้เรามา ดูความอึดของพุทรานะครับ ก็ขนาดเป็นโพรงขนาดนี้นะครับ ผมเอามือแหย่เข้าข้างหลังนี่นะครับ นี่ครับ เป็นโพรงอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ผมคุยมาแล้วนะครับ เป็นโพรงแบบนี้เลย นะครับ ก็ยังไม่ตายนะครับ ดูครับ ยังติดดอกติดลูกอยู่นะครับ นี่ นี่ครับยังติดดอกติดลูกอยู่นะครับโอ้โหแล้วดูดูดอกนะครับ ขนาด เป็นโพรงขนาดนี้ดูดอกนะครับ นี่ครับ ยังงามขนาดนี้เลยนะครับ นี่แหละครับเขาเรียกฟาร์มอึด ของพุทรานะครับ ก็ท่านลองนึกเอานะครับว่า โพรงเนี่ย มือรอดได้สบายเลยนะครับ นี่ครับ แต่พุทราไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นมือผมเลยนะครับเนี่ย เป็นรูใหญ่มากนะครับ นี่ครับ โอ้ฝ่ามือเลยนะครับเนี่ยครับ ฝ่ามือลงเข้าไปอยู่ได้เลย นะครับ ก็ เนี่ยครับกำเข้าไปเลยนะครับนี่ ไปคุยๆไม่เป็นไรนะครับโอ้โหอยู่ได้นะครับ นี่เขาเรียกว่าอึดของแท้นะครับ ไม่ตายแถมยังดกด้วยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็จะเป็นแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ